ขอความกรุณาท่านในช่วงการแสดงปิดนิดนึงครับ ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆเราด้วย เอา
พาใจน่วงใน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
เอา
ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันคิดใจ
เอาเบิ่งเอาเด้อลูกไผ่หลานไผ่บ้านี่
ยามยามสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนมาไกล
อ๋อ
กัน คำคนนำพัน
ลูกๆของพวกเรากล้าแสดงออกถือว่าเป็นการดีแล้วนะครับ
ฉันยังคงจำ
ครับผม
รักรัก
ถ้าอยู่โรงเรียนมีคุณครูสองสามคนครับ
รัก มาจำนั้น
แต่อยู่ที่นี่
แต่คุณกลับลืมคำให้ตัวลำจำ
อยู่ข้างหลังเราเนี่ยประมาณสองหมื่นครับ
ครับผม
ช้ำใจ
การนับขากับแขนร่วมกันด้วย
ครั้ง
ครับท่านผู้อำนวยการครับ
คอยทั้งคืนวัน
อันนี้คือการแสดงของเด็กเล็กนะครับ
ยังคงพามละเมอคอย
ต่อไปจะเป็นการแสดงของเด็กโตนะครับ
เหนื่อยยังละเม
จากเรียนบ้านหนองจิกต่อไปนะครับผม
เธออยู่หนใด
ชื่นชมคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับสุดยอดมากครับผม
เยี่ยมมากๆครับท่านผู้อำนวยการครับ
วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืน
น่าเห็นไหมเขารู้รู้จักจังหวะเปลี่ยนท่านะ ท่านี่มันคืออะไรยุ่งออกจากขาแต่มัน
นอนสะอื้นหนาวสูงใน
มี
วิธีการคุณแม่อย่าไปอยู่ใกล้ครับถ้าคุณแม่ไปอยู่ใกล้จะไม่เต้นครับ
อาหารเสริมนมนะครับ อาหารกลางวัน มีรถรับส่งนะครับอบตหนองจิกนะครับ ดูแลตั้งแต่เกิดนะครับ จนโตนะครับ
พาใจปวนปัน
นึกว่าดูแลตั้งแต่ตั้งท้อง
เดียวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน ผมคุณป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาว
ผู้สื่อข่าวอย่าเข้าไปใกล้เลยเด้อ
นอนกอดหมอนพิง
หันยุกใกล้เสียหายทันทีเด้อนั่น
ช่วงเย็นหัวใจ
คุณแม่ไม่ต้องบังคับน้องหรอกครับ ไม่เป็นไรครับ
เคยเฝ้าหลังคอย เมื่อลมโชยมา
อ่ะโยกแรงๆลูกโยก
พาใจนั้น คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
เอา
ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันคิดใจ
เอาเบิ่งเอาเด้อลูกไผ่หลานไผ่บ้านี่
ยามยามสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนมาไกล
อ๋อ
กัน
เสียแบงค์นะครับเสียแบงค์
คำคนนำพัน ฉันยังคงจำ
อ๋อ
รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น
เสียแบงค์เสียแบงค์นะครับมีมีของมามอบให้กับ
แต่คุณกลับลืมคำให้ตัวลำจำช้ำใจ
ท่านดรสิทธิพงษ์ค้าเจริญนะครับ
ครั้
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
วันยังเปลี่ยนผ่าน
มีท่านนายกนิสากรรับด้วยนะครับผม
เออ
แล้วก็มีท่านเลขา
โยกแรงๆลูกโยกแรงๆ
ท่านนายกอบตบรบือนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้อง <laughs> อ่ะซ้อมมาเป็นเดือนนะครับเพื่อที่จะมาแสดงห้านาที
ขอบคุณนะครับท่านรองนายกอบตบรบือนะครับผม
เอาเลยลูกเอาเลยเอาให้เต็มที่ไปเลยลูก
ลมจากพัดพาคู่รักของข้าที
จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราทั้งสามศูนย์นะครับ
มีห้องไห้บาเนี่ย
มี
วิธีการคุณแม่อย่าไปอยู่ใกล้ครับถ้าคุณแม่ไปอยู่ใกล้จะไม่เต้นครับ
อาหารเสริม อาหารกลางวันมีรถรับส่งนะครับอบตหนองจิกนะครับดูแลตั้งแต่เกิดนะครับจนโตนะครับ
พาใจปวนปัน
นึกว่าดูแลตั้งแต่ตั้งท้อง
แนวเจ้าคนนั้นฉันเคียงมอง คงเป็นป่องถล่มเคยสุขเคยสมแสน
ผู้สื่อข่าวอย่าเข้าไปใกล้เลยเด้อ
นอนกอดหมอน
หันยุใกล้เสียหายทันทีเด้อนั่น
เย็น
คุณแม่ไม่ต้องบังคับน้องหรอกครับไม่เป็นไรครับ
เคยเฝ้า ลง
ครับจากโรงเรียนบรบือวิทยาคารนะครับเป็นโดรนถ่ายภาพ